คอนโดห้องใหญ่ feel เหมือนอยู่บ้าน ใจกลางรัชดากับโครงการ Happy Condo รัชดา สิบแปด กว้างถึง แปดสิบ ตารางเมตรเลย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ครบ built-in จัดเต็ม เข้ามาดูห้องแรกกันใหญ่มากค่ะน้องๆ master bedroom เลย นอนพักผ่อนสบายใจสุดๆ ห้อง master bedroom เราติดตั้งโต๊ะเครื่องแป้งให้ น่ารักฝุดๆ แถมมีห้องเก็บของแยกให้ด้วยอีกนะ เก็บของได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ ห้องเก็บของนี้เรามีไว้ให้ในห้องนอนทั้งสองห้องไปเลย หมดปัญหาของเยอะรบกวนใจสำหรับคุณหนูสายหวานแบบเรา
Wow.
ไม่ต้องซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่เลยนะคะ นี่มาดูโซนห้องน้ำกันบ้าง ได้กั้นแยกโซนแห้งโซนเปียกให้ทั้งสองห้องเลย แม็กชอบมาก และยังมีห้องครัวแยกด้วยนะ ผ่อนเริ่ม หมื่นห้าพัน ต่อเดือนเท่านั้น ก็เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ เรามีบริการสินเชื่อให้ทุกแบงค์ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ บ๊ายบุย